มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะคะเป็นหัวอกของแม่ค้ากว่าจะขายของได้แต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยนะคะต้องบอกว่าโอ้โหขายยากขายเย็นแต่พอได้ลูกค้าได้หนึ่งออเดอร์มาเนี่ยมันก็ชุ่มชื่นหัวใจละชุ่มชื่นหัวใจไม่พอเนี่ยนะคะสินค้าหรือออเดอร์ที่ลูกค้ารายนี้สั่งเนี่ยโอ้โหเป็นล็อตใหญ่ด้วย
อืม อืม ครับ อืม
แม่ค้าคนขายทุเรียนพี่ก๊อฟ
อ๋อ
อยู่ริม
คุณใช้คำว่าล็อตใหญ่ ผมใจหายแวบเลย
ทำไมฮะนึกไปถึงอะไรคะ
ช่วงนี้ขายสินค้าอะไรนี่ใจหายแวบตลอดเลย
อย่าไปนึกถึง
เออ ล็อตใหญ่เนี่ย
คือในใจนี่มันนึกถึงตลอดเลยใช่ไหมล็อตนี้เป็นล็อตทุเรียน
เออๆๆ เออ ๆๆ ๆๆ อ๋อครับ
แล้วเป็นออเดอร์ที่ลูกค้านี่บอกว่าขอเจ็ดกิโลเอาเนื้อเนื้อ
โอ้โฮ
เปลือกเนี่ยไม่ต้องเอามาเฉพาะเนื้อเนื้อเลยโอ้โหเราเคยซื้อไหมล่ะเนื้อเนื้อนี่ไม่ใช่กิโลละสองร้อย
ครับ
สามร้อยกิโลละหกร้อย
โอ้โฮ
ซื้อเจ็ดกิโลด้วยกันนะคะดีใจค่ะแม่ค้ารายนี้นะคะถ่ายคลิปเลยพี่ก๊อฟไม่เคยได้ล็อตใหญ่ขนาดนี้ล็อตอีกแล้วล็อตอีกแล้ว
อือๆ ๆ เออ เออ
ไม่เคยได้ออเดอร์เยอะขนาดนี้
เออ ๆ
ก็ถ่ายคลิปเลยนะคะโพสต์ในโลกออนไลน์ว่าขอบคุณมากๆเลยลูกค้าใจดีมากเดี๋ยวรีบแกะให้เลยแบ่งเป็นถุงๆเรียบร้อยลูกค้าบอกว่าจะเอาไปทำบุญอุ้ยรีบเอาไปใส่หลังรถให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ครับ
ถึงเวลาโอนเงินค่ะ
เออ
ขอจ่ายแบบโอนเงิน
เออ
โอนกันแบบรวดเร็วปุ๊บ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  สุดท้ายมาดูในบัญชีเงินไม่เข้าเขาบอกว่าเป็นการโอนเงินทิพย์
อ้าว ดูแล้วไม่ใช่เหรอ?
เออเขาบอกเขาดูแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปดูสภาพนะนี่ล่ะเขาก็อุตส่าห์ใส่ทุเรียนที่แกะมาจากเปลือกเรียบร้อยแล้วเป็นเนื้อเนื้อเลย
ครับ
เจ็ดกิโลนะคะแล้วก็ ทางผู้โพสต์เนี่ยนะเป็นลูกสาวอายุ ยี่สิบ ปีค่ะบอกว่า ใครที่ได้เห็นโพสต์นี้แล้วหรือว่าคุณลูกค้าท่านนี้นะคะโปรดทราบด้วยว่าเงินที่คุณโอนมาเนี่ยมันไม่เข้าบัญชีแม่หนูตอนแรกเนี่ยนะคะคุณลูกก็คิดว่าเอ๊ะระบบธนาคารมันน่าจะเสียนะ ก็รอก่อน
อืม ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาก็ได้
เหรอ มัน <chuckles> เหรอมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ?
เออมัน น้องก็ใจเย็นเนาะน้องก็ใจเย็นเออ
มันจะดีเลย์อย่างเงี้ยเหรอ? เออ ๆ ๆ
นะคะก็ผ่านไปวันหนึ่งไม่เข้า
ครับ
วันที่สองไม่เข้า
เดี๋ยว
เอ๊ะเริ่มไม่ดีละ
เฮ้ย รอ <chuckles> รอ สอง วันเลยเหรอ?
อันนี้ซื้อตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะศุกร์ที่แล้วเนี่ย
นี่แค่เช้าวันรุ่งขึ้นก็ต้องตามแล้วไหมอะ?
เออนะพอวันที่สองไม่เข้าแจ้งความดีกว่า
โอ
นะคะก็เล้ยไปแจ้งความแล้วค่ะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองปทุมธานีนะคะโดยเธอก็เล่านะคะว่ามีผู้หญิงเนี่ยอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขับรถเก๋งสีบรอนซ์เงินนะที่เราเห็นในคลิปเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะมาจอดที่หน้าร้านแล้วก็สั่งทุเรียนเนื้อล้วนเจ็ดกิโลกรัมบอกว่าจะไปทำบุญเนื้อล้วนเธอก็ขายอยู่ในกิโลกรัมละหกร้อยบาทคูณเข้าไปเจ็ดกิโลก็เป็นเงิน
ครับ
สี่พันสองร้อย บาท
เออ
อืมนะคะก็จัดแจงจัดเตรียมตอนโอนเงินที่พี่ก๊อฟบอกว่าก็เห็นแล้วไม่ใช่หรอ
เออ
ก็คือว่า เธอระหว่างที่โอนเงินเนี่ย เขาบอกว่าจอของลูกค้าคนเนี้ย มืดๆหน่อยปรับแสงปรับแสงเนี่ยมืดหน่อย
อืม อา ๆ ๆ ๆ
แล้วก็เห็นอยู่ แวบหนึ่งเหมือนกันว่ามีชื่อของคุณแม่โอนเข้ามาแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็มียอดเงิน สี่พันสองร้อย บาทเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วจากนั้นเธอก็ขอบคุณค่ะแล้วเดินหันหลังกลับมาหันไปอีกทีนึงรถเก๋งของลูกค้าสีบรอนซ์เงินนั้นพุ่งไปอย่างรวดเร็วพรุสไปเลยค่ะพอมาดูหน้าจอโทรศัพท์เธออีกทีนึง เงินไม่เข้า แล้วเหลือเงินอยู่ในบัญชีเห็นไหมคะเมื่อกี้หนึ่งบาทยี่สิบแปดสตางค์อะ
เออ อ้าว
เออแต่สงสัยนะพี่ก๊อฟว่าที่น้องเห็นว่าลูกค้าโอนแล้วอะ เป็นชื่อของตัวเองของชื่อของคุณแม่ ชื่อยอดเงิน สี่พันสองร้อย บาทเรียบร้อย แต่ทำไมเงินไม่เข้า
อื
เธอไม่ตั้งใจหรือเปล่าลูกค้ารายนี้พี่ก๊อฟ
ม คือจะบอกงี้ เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขามาซื้อด้วย
เออ
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็ไม่รู้
ใช
คือ่เวลาโอนเนี่ยมันจะต้องมีกดแบบประมาณสัก สองสาม ครั้งอะ
ยืนยันนะเนาะเออ
เนาะมันต้องมีการยืนยัน แล้วมันถึงจะมีตัวหนังสือที่เขียนว่าโอนสำเร็จ อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อันนี้เรา เราให้ความเป็นธรรมเขานะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขากดโอนแล้ว
อืม
แต่เขาอาจจะลืมกดยืนยัน
ถูกต้อง
เออ แล้วเขาก็เลยไปไง
เพราะมันก็จะมีหน้าจอก่อนที่จะยืนยันอีกทีนึงว่ามันก็จะขึ้นมาว่าโอนให้ใครยอดเงินเท่าไหร่คุณตรวจสอบและกดยืนยันอีกครั้งลองไหมพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟลองโอนให้เกมไหม
เออ ไม่ <laughs> เอาอันนี้เราเราต้องให้ความเป็นธรรมเขาจริงๆ
<laughs> เอามือถือมาไหม
ไม่แล้วผมจะบอกว่า อย่างเคสที่บอกว่าดูจากหน้าจอแล้วมันมืดๆอะ คืออย่างงี้ครับ โทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยเขาจะมีระบบเกี่ยวกับแสงอะ
อ่า
ถ้าแสงมันจ้า แสงมันอ่อนอะไร มันจะปรับไฟ อเออ
อัตโนมัติ เออ
อันนี้ให้ความเป็นธรรมนะ
ค่ะ
และให้โอกาสแล้วนะครับ
ถูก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 
ให้โอกาสหมายความว่าถ้าหากว่าคุณลืมจริง ๆ
อืม
คุณย้อนกลับไป เอาเงินไปจ่ายเขาเสีย
เนาะเห็นอกเห็นใจ
เขาจะได้ไม่เอาความ จะได้ไปถอนแจ้งความ
ค่ะ อืมต้นทุนนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆล่ะนะคะ
เออ เออ
ทุเรียนนะยิ่งหมดหน้ามันไปแล้วหมดฤดูมันการมันไปแล้วเนี่ยนะแล้วพอแกะเป็นเนื้อแบบนี้อีกด้วยเนี่ยโอ้โห
อืม
หัวอกแม่ค้าช้ำชอกเหลือเกินอืม
มันมัน มันราคามันสูงอะ สี่พันสอง ไง
อ่า
เออ ต้องเห็นใจเขาด้วยนะ
ค่ะ